สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะค่ะคลิปนี้เนาะจะมาอัปเดตนะคะอัตราเงินเดือนของข้าราชการตำรวจนะคะ ก็ข้อมูลนี้นะคะเอามาจากพระราชบัญญัติพรบของตำรวจแห่งชาตินะคะปี 2565 เนาะซึ่งเขาจะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ ช่วงเดือนตุลานะคะ 2565 นะคะแต่ว่าการพิจารณาเงินเดือนตำรวจเนี่ยยังอยู่ในขั้นกระบวนการเนาะบางคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยทำไมไม่เห็นได้เท่านี้เลยอันนี้เขาเพิ่งแบบปรับพรบมานะคะก็รอกระบวนการเขาพิจารณาอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะอันนี้จะมาเสนอข้อมูลให้ฟังเฉยๆนะคะ ในคลิปนี้นะคะจะบอกแค่อัตราเงินเดือนเฉยๆนะจะไม่ได้บอกถึงค่าอื่นๆนะคะอย่างเช่นค่าประจำตำแหน่งค่าครองชีพอะไรต่างๆนะคะยังไม่รวมนะคะ เรามาดูข้าราชการตำรวจนะคะยศจ่าสิบตำรวจ10ตำรวจเอก10ตำรวจโทแล้วก็10ตำรวจตรีนะคะเขาเนี่ยจะให้เงินเดือนในระดับชั้นป.1 เนาะซึ่งอัตราเงินเดือนเก่าเนี่ยก็คือในระดับชั้นป.1 เนี่ยจะอยู่ที่ 4,870 นะคะถึง 21,480 บาทแต่ว่าในพรบปี 2565 เนี่ยเขาได้อัพมาใหม่นะคะก็คือจะมีขั้นที่สูงขึ้นมานะคะในขั้นป.1 เนี่ยจะปรับจาก 4,000 นะคะกว่าบาทเป็น 8,610 บาทนะคะส่วนขั้นสูงก็ที่ 21,980 นั่นเองนะอันนี้ก็คือจะเป็นเงินเดือนตำรวจในระดับชั้นป.1 เนาะของแต่ละยศที่กล่าวไปนะคะ คราวนี้เรามาดูเงินเดือนตำรวจยศจ่าสิบตำรวจนะคะจ่าสิบตำรวจพิเศษกันบ้าง ในยศจ่านะคะจะได้รับเงินเดือนในระดับชั้นป.2 เนาะก็คือสูงขึ้นมา กว่าชั้นป.1 นะคะ เดิมเนี่ย นะคะในพรบเนี่ยจะอยู่ที่ 7,140 นะคะส่วนปรับใหม่เนี่ยจะขึ้นมานะคะเป็นหลักหมื่นเนาะก็คือ 12,330 บาทนะคะ ส่วนขั้นสูงก็เท่าเดิมนะคะเขาสังเกตเห็นว่าเขาจะปรับแต่ขั้นต่ำเนาะขั้นสูงก็คือจะอยู่ที่ 29,690 บาทนะ ก็คือปรับขึ้นสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะ คราวนี้เรามาดูเงินเดือนข้าราชการตำรวจยศดาบตำรวจกันบ้างนะคะถ้าเป็นดาบตำรวจเนี่ยจะได้รับเงินเดือนในระดับป.3 นะคะเดิมเนี่ยขั้นต่ำจะอยู่ที่ 10,350 บาทนะคะถึง 21,480 บาทแต่คราวนี้เขาปรับมาใหม่เนาะ เหมือนอันเก่านี่น่าจะผิดอะค่ะตรงนี้เนาะ 21,480 อันนี้น่าจะผิดน่าจะเป็น 50,820 นะคะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยขั้นสูงจะได้เท่าเดิมนะคะเขาจะปรับแต่ เขาจะปรับแต่ขั้นต่ำนะคะส่วนอัตราใหม่เนี่ยจะอยู่ที่ 14,030 นะคะถึง 54,820 นะคะจากหมื่นกว่าบาทเนี่ยปรับขั้นต่ำมาเป็น 14,000 กว่านะ ลองมาดูเงินเดือน ยศที่เป็นชั้นสัญญาบัตรกันบ้างเนาะเมื่อกี้เนี่ยถึงดาบก็คือจะเป็นยศตำรวจชั้นประทวนนะคะอันนี้จะเป็นชั้นสัญญาบัตรก็คือจะเป็นตำรวจยศ ร้อยตำรวจเอกนะคะร้อยตำรวจโทแล้วก็ร้อยตำรวจตรีเนาะ เดิมเนี่ยเงินเดือนจะอยู่ขั้นต่ำอยู่ที่ 6,470 นะคะถึง 54,820 บาทแต่เขาเนี่ยปรับใหม่นะคะจะอยู่ที่ 12,530 นะคะขั้นสูงสุดที่จะได้รับเนี่ยก็คือ 54,820 เราจะเห็นว่าขั้นสูงเนี่ยจะเหมือนเดิมบางคนสงสัยว่าทำไมเมื่อกี้ยศดาบเนี่ยอัตราขั้นต่ำทำไมถึงสูงกว่ามันคนละชั้นกันเนาะอย่างกรณีดาบเนี่ยก็คือเหมือนเป็นชั้นสูงสุดในยศ ตำรวจชั้นประทวนเนาะแต่อันเนี้ยก็คือเป็นเริ่มต้นของยศสัญญาบัตรนะคะเงินเดือนเริ่มต้นจึงน้อยกว่าดาบนะ มันจะคนละอันนี้กันเนาะตำรวจจะมีแบ่งเป็นชั้นประทวนชั้นสัญญาบัตรแบบนี้นะคะ โอเคคราวนี้มาดูข้าราชการตำรวจที่ยศสูงขึ้นมาเนาะถ้าเป็นตำรวจยศพันตำรวจตรีนะคะจะได้รับเงินเดือนในระดับส2นะคะ เดิมเนี่ยขั้นต่ำจะอยู่ที่ 16,190 บาทนะคะปรับใหม่เนี่ยเขาจะให้เพิ่มขึ้นมาก็คือเป็น 16,920 นะคะส่วนขั้นสูงก็เท่าเดิมเลยก็คือจะตันอยู่ที่ 58,390 บาทนะคะ ต่อมานะคะมาดูตำรวจยศ พันตำรวจโทนะคะจะได้รับเงินเดือนในระดับส3นะคะเดิมก็คือเงินเดือนขั้นต่ำจะอยู่ที่ 16,190 บาทนะคะใหม่จะปรับมาเป็น 19,410 บาทนะคะขั้นสูงก็เท่าเดิมเนาะก็คือ 58,390 บาทนั่นเอง ต่อไปนะคะเป็นข้าราชการตำรวจยศพันตำรวจเอกนะคะได้รับเงินเดือนในระดับชั้นส4นะคะเดิมนะคะขั้นต่ำจะอยู่ที่ 19,860 บาทนะคะเขาปรับมาใหม่เนาะขั้นต่ำให้สูงขึ้นก็คือจะเป็น 22,700 บาทนะขั้นสูงเนี่ยก็คือจะ ตันอยู่ที่ 70,360 บาทเลยทีเดียวนะคะถือว่าเยอะพอสมควรเนาะ ต่อไปนะคะเป็นข้าราชการตำรวจยศตำรวจเอกนะคะได้รับเงินเดือน อัตราเงินเดือนพันตำรวจเอกพิเศษนะคะจะได้รับเงินเดือนในระดับ25เดิมขั้นต่ำจะอยู่ที่ 24,400 บาทนะคะ ใหม่เนี่ยเขาจะปรับขึ้นมาเป็น 26,460 บาทนะคะอัตราสูงสุดเนี่ยของเงินเดือนที่จะได้รับก็จะอยู่ที่ 74,320 บาทนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะมาดูข้าราชการตำรวจยศตำรวจตรีกันบ้างเนาะพลตำรวจตรีนะคะ จะได้รับเงินเดือนในระดับส6เนาะอันเนี้ยก็คือทั้งใหม่ทั้งเก่าเนี่ยจะได้เท่าเดิมนะคะ จะไม่ได้มีการปรับเนาะก็คือขั้นต่ำอยู่ที่ 29,980 บาท ขั้นสูงก็จะอยู่ที่ 76,800 บาทนะคะ ตั้งแต่26ขึ้นไปเนี่ยอัตราเงินเดือนจะเท่าเดิมนะคะ เขาไม่ได้ปรับเพิ่มขึ้นเนาะเหมือนจุดประสงค์ก็คือเขาจะปรับให้กับยศตำรวจชั้นผู้น้อยอะค่ะมีอัตราเงินเดือนที่สูงขึ้นนะคะนะ ต่อมานะคะเป็นตำรวจยศพลตำรวจโทนะคะ จะได้รับเงินเดือนในระดับส7เนาะขั้นต่ำก็คือจะอยู่ที่ 35,090 บาท ขั้นสูงเนี่ยจะอยู่ที่ 76,800 บาทนะ ต่อมานะคะมาดูข้าราชการตำรวจยศพลตำรวจเอกกันบ้างเนาะได้รับเงินเดือนในระดับชั้นส8นะคะ ก็ขั้นต่ำจะอยู่ที่ 39,090 บาทนะคะ ถึง 76,800 บาทนั่นเอง ต่อมานะคะเป็นเงินเดือนข้าราชการตำรวจยศพลตำรวจเอกนะคะ ซึ่งดำรงตำแหน่งเป็นผู้บังคับบัญชาตำรวจแห่งชาติเนาะจะได้รับเงินเดือนขั้นสูงสุดเลยของตำรวจนะคะ ก็คือระดับ29นะ จะอยู่ที่ 78,030 บาทนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นอัตราเงินเดือนตำรวจเนาะตามพรบข้าราชการตำรวจของปีล่าสุดนะคะ ก็คือ 2565 นะค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังจนจบคลิปค่ะ บ๊ายบาย